สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง X-Ray นะครับ วันนี้นะครับประเด็นที่เราจะพูดถึงก็ยังอยู่ที่การก้าวเข้าสู่ยุคของรถพลังงานไฟฟ้าครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้กันในรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีหลายแบบครับ ทั้ง CTP CTC แล้วก็ CTB ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์แล้วก็ลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป วันนี้เราจะมา X-Ray ให้ได้ชมกันครับ
เดิมทีนะครับผู้ผลิตยานยนต์จะใช้โครงสร้างตัวถังหรือว่าแชสซีเดิมของรถเครื่องยนต์สันดาปภายใน แล้วนำชุดแบตเตอรี่มาจัดวางใต้ท้องรถ ส่วนโครงสร้างชุดแบตเตอรี่จะเป็นแบบแพ็คที่ประกอบไปด้วยแบตเตอรี่โมดูลและแบตเตอรี่เซลล์ เพราะช่วยเรื่องการจัดการความร้อน การถ่ายเทความร้อนในแต่ละเซลล์ การแบ่งเป็นหน่วยโมดูล ยังช่วยตัดวงจรความเสียหาย และง่ายต่อการซ่อมบำรุงแยกเป็นโมดูล รวมถึงเพิ่มความแข็งแรง และความปลอดภัย เนื่องจากมีโครงสร้างทั้งแบตเตอรี่ โมดูล และแบตเตอรี่แพ็คครอบอีกชั้นหนึ่งครับ แต่รูปแบบเซลล์โมดูลแพ็คนี้ต้องมีโครงสร้างและระบบสายไฟที่ซับซ้อนภายในแบตเตอรี่ เพื่อเชื่อมระหว่างเซลล์และระหว่างโมดูล ก็เลยมีการคิดค้น CTP หรือว่า Cell to Pack ขึ้นมาเพื่อตัดส่วนโมดูลออก CTP เป็นเทคโนโลยีที่ในแบตเตอรี่แพ็คจะประกอบด้วยเซลล์แบตเตอรี่โดยตรง ไม่ต้องใช้โมดูล ลดส่วนประกอบในโครงสร้างและสายไฟของแบตเตอรี่โมดูลออก ลดต้นทุนและลด process ในการประกอบแบตเตอรี่ แต่ CTP ก็มีข้อจำกัดครับ ก็คือการบำรุงรักษา และการถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่จะยุ่งยากขึ้น จากเดิมที่สามารถเปลี่ยนโมดูลเป็นก้อนๆ เมื่อโมดูลอันใดอันหนึ่งเสียหาย แต่ถ้าเป็น CTP อาจจำเป็นต้องเปลี่ยนยกแพ็คเมื่อเซลล์แบตเตอรี่ใดเสียหายครับ ต่อมานะครับ เมื่อการแข่งขันในตลาดรถ EV เพิ่มมากขึ้น ผู้ผลิตยานยนต์บางค่ายก็เลยต้องการออกแบบให้ตัวถังรถสามารถบรรจุแบตเตอรี่ได้เพิ่มมากขึ้น เพื่อวิ่งให้ได้ในระยะที่ไกลขึ้นครับ โดยต้องเกิดผลกระทบต่อพื้นที่ในห้องโดยสารน้อยที่สุดด้วยนะครับ ประกอบกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟตนั้นปลอดภัยกว่า ก็เลยได้มีการคิดค้นเทคโนโลยี CTC หรือ Cell to Chassis และ CTB หรือว่า Cell to Body ขึ้น CTC และ CTB นั้นนะครับมีคอนเซปต์แบบเดียวกัน คือไม่มีทั้งแบตเตอรี่โมดูลและไม่มีแบตเตอรี่แพ็คเป็นการประกอบแบตเตอรี่เซลล์เข้ากับแชสซีหรือว่าบอดี้ของรถโดยตรงครับ ส่งผลให้ตัดตัวโครงสร้างตัวแบตเตอรี่แพ็คและโมดูลออก ก็เลยสามารถเพิ่มพื้นที่ในแนวดิ่งของตัวถังรถ หรือเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารได้มากขึ้นนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทั้ง CTC และก็ CTB เนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีในการผลิตแบตเตอรี่ที่สูงขึ้น โดยต้องออกแบบและทดสอบแบตเตอรี่เซลล์ให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น เพราะแบตเตอรี่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวถังหรือว่าแชสซีรถ การประกอบที่ยากขึ้นและยังต้องออกแบบตัวถังรถหรือว่าแชสซีใหม่ รวมถึงการทดสอบทางไฟฟ้าเฉพาะแบตเตอรี่ก็ทำได้ยากขึ้นครับ ไม่สามารถทดสอบเฉพาะแบตเตอรี่อย่างเดียวได้ ต้องทดสอบตัวแชสซีพร้อมกับแบตเตอรี่ไปเลย CTC เป็นเทคโนโลยีของ Tesla โดย CTC มองว่าชุดแบตเตอรี่ยังเป็นส่วนแยกออกมาจากตัวถังรถที่ต้องระมัดระวังป้องกัน โดยเอาพื้นของห้องโดยสารออกแล้วก็ใช้แบตเตอรี่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างรถครับ ผสานเข้ากับคานและก็ส่วนอื่นๆของห้องโดยสาร ดังนั้นการถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่จะทำได้ยากมากๆครับ ส่วน CTB ของ BYD มีคอนเซปต์การออกแบบที่ต่างกันนะครับ โดย CTB นั้นใช้ blade แบตเตอรี่ที่โครงสร้างของแบตเตอรี่เนี่ยมีความแข็งแรงอยู่แล้ว มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างตัวถังรถไปเลย ไม่ต้องออกแบบรวมเข้ากับคานของห้องโดยสารเหมือนอย่าง CTC นั่นเองครับ
แล้วกลับมา X-Ray กันได้ใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ